สถานการณ์โรคฝีดาษลิงในวันนี้ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่าจำนวนผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศทั่วโลก ล่าสุดจำนวนผู้ป่วยยืนยันทั่วโลกในขณะนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นมาถึง หกร้อยแปดสิบสอง รายส่วนใหญ่ยังคงเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ โดยมีกลุ่มผู้ป่วยที่ยังคงเป็นเพศชายเป็นส่วนใหญ่ และติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิดระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ทั้งนี้ยังมีรายงานการพบผู้ป่วยครั้งแรกในสองประเทศด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง กัวเตมาลา เป็นชายอายุ สามสิบเอ็ด ปี มีอาการไม่รุนแรง ส่วนประเทศที่สอง คือลิทัวเนีย พบผู้ป่วยรายแรกเป็นชายอายุ สี่สิบ ปี มีประวัติการเดินทางมาจากประเทศในยุโรปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมแนวโน้มทั่วโลกในตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นค่ะ โดยเฉพาะประเทศทางทวีปอเมริกาและยุโรปในหลายประเทศด้วยกัน ส่วนในเอเชียเองก็เริ่มมีรายงานหลายประเทศเช่นกันนะคะ อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ รายงานพบผู้ป่วยรายที่ สิบสาม แล้วเป็นผู้ป่วยชายอายุ สามสิบสาม ปี ส่วนทางด้านของประเทศอินเดียค่ะ ล่าสุดพบผู้ป่วยหญิงรายแรกในประเทศ เป็นหญิงชาวไนจีเรียอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยเองเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้ได้รับรายงานยืนยันว่าพบผู้ป่วยฝีดาษลิงรายที่ สาม แล้ว ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งเป็นชายอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวเยอรมัน โดยได้เดินทางเข้าประเทศไทยมาเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อมาท่องเที่ยว โดยมีการรายงานอาการของผู้ป่วยรายนี้ว่าเข้าได้กับโรคฝีดาษลิง ทั้งนี้มีการตรวจสอบเบื้องต้นพบติดเชื้อมาจากต่างประเทศ ส่วนรายละเอียดยังต้องรอสอบสวนโรคจากสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตต่อไป ซึ่งล่าสุดตอนนี้จากการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดและกลุ่มเสี่ยง พบว่ายังไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมค่ะ ส่วนวัคซีนป้องกันฝีดาษลิงในประเทศไทย นายแพทย์โอภาสระบุว่าองค์การเภสัชกรรมได้ประสานติดต่อเพื่อจัดหาวัคซีนฝีดาษรุ่นที่ สาม จำนวน หนึ่งพัน โดส ซึ่งจะฉีดคนละ สอง โดสค่ะ โดยคาดว่าจะหาเข้ามาได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ทั้งนี้คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคประชุมหารือกำหนดกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับวัคซีนนี้ ซึ่งมีด้วยกัน สอง กลุ่มเบื้องต้นนะคะ ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่ม pre-exposure หรือว่าก่อนการสัมผัสเชื้อ จะเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ดูแลผู้ป่วยใกล้ชิดหรือว่าเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ และ สอง ค่ะเป็นกลุ่ม post exposure หรือผู้สัมผัสผู้ป่วยที่ไม่เกิน สิบสี่ วันหลังสัมผัสเชื้อครั้งสุดท้าย ซึ่งเชื่อว่าจะป้องกันได้ โดยหลังจากนี้คณะทำงานจะพิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปค่ะ